คุณเคยได้ยินเรื่องกระปุกออมสิน วิเศษไหมคะ ถ้าไม่เคย คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มิลินคุณประกันนะคะ ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า สมมุติว่าวันนี้ค่ะ ลูกมาหาคุณ แล้วก็บอกว่าคุณพ่อคะ คุณพ่อคะ หนูอ่านหนังสือมา แล้วหนูรู้แล้วค่ะ ว่าการออมเงินมันมีประโยชน์กับชีวิตมากๆ มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่งคั่ง ร่ำรวย แล้วเราก็จะไม่อดอยากค่ะ ถามจริงๆนะคะ คนเป็นพ่อเนี่ย พอได้ยินลูกพูดแบบนี้ มิลินเชื่อค่ะ ว่าคุณพ่อทุกคนจะต้องคิดว่าเออ เราควรจะสร้างนิสัยการเก็บออมที่ดีให้กับลูกได้ มิลินขอถามคุณนะคะ ในฐานะที่คุณเป็นพ่อ คุณอยากจะสนับสนุนไอเดียนี้ให้กับลูกไหมคะ มิลินมั่นใจค่ะ ว่าคุณพ่อที่รักลูกแบบสุดหัวใจ จะบอกว่าได้สิลูก คุณพ่อเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนหนูอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดลูกของคุณ เข้ามาขอเงินคุณทุกวันทุกวันวันละยี่สิบบาทวันละยี่สิบบาท เพื่อไปหยอดกระปุก มิลินขอถามคุณพ่อจริงๆค่ะ คุณพ่อให้เงินน้องได้ไหมคะ วันละยี่สิบบาท เอ้า ก็ต้องได้สิ แน่นอน คุณพ่อต้องบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่การให้ครั้งนี้ เป็นการให้แบบลืมๆอะค่ะ ให้แล้วก็ให้เลย ไม่ได้คิดว่าหวังจะเอาคืน คุณพ่อให้น้องได้ไหมคะ ให้ได้แน่นอนใช่ไหมคะ งั้นคุณพ่อเห็นด้วยไหมคะ ว่าน้ำหนึ่งแก้วในทะเลทรายเนี่ย มันมีค่ามากกว่าน้ำเต็มแท้งที่อยู่ข้างแม่น้ำอีก เปรียบเสมือนเวลาที่ครอบครัวเราเดือดร้อนเลยค่ะ เงินหนึ่งร้อยบาทในวันนี้ที่เรามองข้าม อาจจะมีค่ามากๆสำหรับครอบครัวของเราในวันที่เราไม่อยู่แล้ว ถูกไหมคะ อธิบายให้ง่ายขึ้นอีก ถ้าลูกของเราเนี่ยโชว์บัตรประชาชนให้เราดู และบอกว่าพ่อคะ เห็นด้วยกับหนูไหม ในบัตรนี้มีแต่วันเกิด แต่ไม่มีช่องไหนระบุวันตายเลย ไม่มีตรงไหนระบุวันที่คุณพ่อจะจากไปเลยค่ะ คุณเห็นด้วยไหมคะ ว่าเราทำสัญญากับพระเจ้าไม่ได้ เราทำสัญญากับยมทูตก็ไม่ได้ ว่าเราจะจากไปเมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราต้องไปอยู่บนสวรรค์ก่อนวัยอันสมควร วันนี้สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือรายได้จากคุณพ่อที่จะหายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามติดคุณพ่อไปด้วย แน่นอนค่ะ ว่าความโกลาหลจะเกิดขึ้นในบ้าน ให้นึกภาพตามนะคะ เวลาไฟดับพรึบ ฝนตกฟ้าผ่า เป็นไงคะ คนในบ้านร้องกรี๊ด ลูกๆร้องไห้งอแง คุณพ่อคุณแม่เข้ามากอดและปลอบลูกๆ และพอสักพักค่ะ ฝนหยุดไฟมาปกติ ทุกคนก็คงกลับมายิ้มได้เหมือนเดิม แต่ถามจริงๆค่ะ ถ้าวันนี้หัวหน้าครอบครัวต้องจากไปก่อน มันยิ่งกว่าไฟดับอีกถูกไหมคะ ไฟมันดับพรึบ แล้วมันจะไม่สว่างอีกเลย ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะคะ เราทำได้เพียงทิ้งไว้แค่ความทรงจำ แล้วถ้าคุณพ่อเลือกได้ คุณพ่ออยากเป็นความทรงจำแบบไหนให้กับลูกๆของเรากันล่ะคะ แล้วถ้าเกิดวันนี้ ลูกของคุณไปทุบกระปุกที่คุณให้เขาออมทุกวันวันละยี่สิบวันละยี่สิบ ผ่านไปหนึ่งปี ออมได้เท่าไหร่คะ ก็จะประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาท แล้วถ้าพลิกเหตุการณ์ได้ เป็นทุบกระปุกดังปุ้ง จากเงิน เจ็ดพันสามร้อย บาท กลายเป็นเงิน สามแสน บาทให้กับลูกๆ มีเงินไว้ใช้เรียนหนังสือ ไว้เรียนต่อ คุณพ่อว่าดีไหมคะแบบนี้ กระปุกวิเศษแบบนี้เนี่ย น่าจะให้ลูกหยอดไหมคะ คุณก็คงเห็นด้วยว่ามันจะต้องดีสิ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ กันเนี่ยล่ะค่ะ การทำประกันชีวิต คือการใช้เงินก้อนเล็กๆ ไปซื้อเงินก้อนใหญ่ๆ หลายๆครอบครัวนะคะ ที่สมาชิกในครอบครัวต้องพบกับความลำบาก ไม่ใช่เพราะว่าคุณพ่อไม่รักเขานะคะ จริงๆแล้วคุณพ่อรักเขามากๆเลย แต่คุณพ่อทำพลาดไปเรื่องเดียวก็คือ ลืมเติมคำว่ามั่นคง ลงไปในความรักค่ะ ไหนๆรักเขาแล้ว เรามาสร้างความมั่นคงกันดีไหมคะ วันนี้เรามาเติมคำว่ามั่นคง ลงไปในความรักให้ลูกๆกันค่ะ คุณอยากรับทุนประกันไว้เพื่อให้ลูก ไว้ใช้เรียน ไว้ใช้เป็นทุนการศึกษาที่เท่าไหร่ดีคะ ห้าแสน หนึ่งล้าน ห้าล้าน หรือสิบล้านดีคะ หากคุณสนใจที่จะใส่ความมั่นคงลงไปในความรักให้กับลูกหรือคนที่คุณรักจริงๆ ทักมาได้เลยค่ะ ที่เพจประกันกับมิลิน มีกระปุกออมสินวิเศษรอคุณให้ใส่ให้กับลูกๆอยู่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ